กู้ยังไง
ฮะ
ถามแล้ว
นี่คือคำถาม ถ้าถามว่ากู้ยังไงคือคุณเดินไปที่แบงก์แล้วก็ไปขอเงินกู้ แต่ถ้าถามว่ากู้ยังไงให้ได้ประโยชน์ กู้ยังไงให้มันเป็นเครื่องมือในการที่คุณจะขยายธุรกิจได้ คือหนึ่งคุณต้องมั่นใจในการกู้ความหมายคือเราต้องรู้ว่าเรากู้ครั้งนี้ไปทำอะไร เรามีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนไหม วัตถุประสงค์ในการขอเงินกู้ชัดเจนไหม เรามีแผนหรือเปล่าว่าเราจะกู้ไปทำอะไร และอีกอย่างหนึ่งคือผลตอบแทนที่ได้มาจากการใช้เงินก้อนนี้เราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ นั่นแปลว่าเราต้องทำแผนธุรกิจแล้ว เราต้องเห็นแผนธุรกิจแล้วก่อนการกู้ถูกไหมสมมุติถ้าคุณไปกู้มาแล้วดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ แต่คุณเอาเงินก้อนนี้มาทำรายได้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าปีนั้นคุณได้กำไรมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากรายได้ที่คุณไม่เคยมี เพราะว่ามีเงินทุนก้อนนี้ทำให้คุณขยายธุรกิจได้เร็วขึ้นสำหรับคนที่อยากจะถามวินนะคะวินอยากให้คำถามอธิบายว่าคุณขอสินเชื่ออะไรขอไปทำอะไรเอกสารทางการเงินคุณเป็นยังไงหรือคุณไปแบงก์แล้วคุณติดอะไรแบบไหนวินจะได้แนะนำให้ได้วินไม่อยากตอบคำถามแบบส่งๆหรือตอบคำถามแบบกำปั้นทุบดินอะเวลาเรามีปัญหาเราก็อยากได้คำตอบจากคนที่รู้อะเพราะฉะนั้นอะคุณจะได้คำตอบที่ดีคำตอบที่ถูกต้องและคำตอบที่ชัดเจนจากคำถามที่คุณก็ถามได้ถูกต้องถามเพื่อเอาคำตอบอย่างชัดเจนคำตอบที่ดีมันอยู่ที่การตั้งคำถามด้วยนะคะอย่าลืมถามกันมานะคะเดี๋ยววินมาตอบให้